นี่ก็เป็นวัน แรม14ค่ำเดือน9ของการ สมาทานจำพรรษา เราก็ผ่านมาได้ ครึ่งพรรษาแล้วนะ ครึ่งพรรษา เหลือเพียง อีก เดือนครึ่ง ก็ครบการสมาทานจำพรรษาของเรา นั้นเมื่อเราตั้งใจ ที่เข้ามาอุปสมบท ในพุทธศาสนา เราก็นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นเป็นพระอรหันตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และการนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ที่พึ่ง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี นะ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ อันสูงสุด พุทโธ เมสรณังวรัง สรณะ เป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุด สมัยก่อนเพียงกล่าวถึงพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสังฆัง ทุติยมปีตติยมปีก็เป็น พระสงฆ์ในพุทธศาสนาแล้ว ในเบื้องต้น งานที่มีการสวดหลังพระปฏิโมกข์เนี่ยเพื่อย้ำ ให้มันแน่นเข้าไปอีกแหละ ว่า พวกเรานับถือ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ สรณะอื่น ของข้าพเจ้าไม่มีละ ที่นับถือข้าพเจ้าไม่มีนัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธธัมโมสังโฆ เมสรณังเมคือข้าพเจ้า เมสรณังวนังก็เป็นสรณะ อันเกษมของข้าพเจ้า วันละวันหลังประเสริฐเกษม นั่นเอง คืออยู่ใน แนวทางที่ตั้งมั่น ที่เคารพ เป็นสรณะ เราก็เดินตาม นะ ของพระพุทธเจ้าพุทธสรู้ เองโดยชอบ เดินตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระสงฆ์สาวกคือผู้ที่ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว รู้ตามเห็นตามได้นะ นั้นธรรมะที่ไปศึกษามากับ หลวงปู่ชานะ ซึ่งท่านก็ศึกษาจากหลวงปู่กินรีหลวงปู่ทองรัตน์ หลวงปู่กินรีหลวงปู่ทองรัตน์ก็ศึกษามาจากหลวงปู่มั่นปรมาจารย์ พระกรรมฐานของ นะ เป็นบุคคลสำคัญของโลกไปแล้วนั่นเอง ซึ่งท่านได้วางหลัก ที่วางหลัก ให้ปฏิบัติ เคร่งครัดในพระธรรมวินัยพระปฏิโมกข์ ทั้งนอกปฏิโมกข์ด้วย เป็นหลักเป็นแนวทางที่เราจะพ้นทุกข์ ส่วนหลักการปฏิบัตินั่นนะ ที่พวกเราศึกษาก็คือเรื่องของ รูปกับนามนี่แหละ เราก็มาดูว่าอุบายวิธี ทั้งหลาย ที่ทำจิตให้สงบ ด้วยการ พิจารณาให้สงบ โดยการบริกรรมท่องบน ให้สงบ เบื้องต้นเรารับ ก่อน รับอะไร รับถือรับเป็นสรณะพระพุทธเจ้าพระธรรมสงฆ์เป็นสรณะ เมื่อเรารับแล้วเราก็ มาเรียน มาท่อง มนต์สาธยาย แนวทางปฏิบัติ อย่างในร่างกายเนี่ย สิ่งที่ทำให้ใจเรา มันเป็นทุกข์กันอยู่เนี่ย เมื่อเราจะหาทางพ้นทุกข์ สมาธิิคือความเห็นที่ชอบออกจากความทุกข์ทั้งหลาย เราเรียนรู้เรื่องทุกข์ขึ้นมา สมุทัยนิโรธมรรค เราก็รู้จักแล้วทุกข์คืออะไรสมุทัยนิโรธมรรคคืออะไร เราก็พยายาม หาทางพ้นจากทุกข์มา ซึ่งก็เรื่องของอริยสัจสี่ ซึ่งเรื่องอริยสัจสี่นี้เนี่ยเราก็เรียนกันเราก็รู้กันนะ แต่ก็มีครั้งหนึ่งนะนักบวชมาจากประเทศเกาหลี มากราบหลวงพ่อชาที่วัดก่อนนอก ผมก็ได้อยู่อุปถากหลวงปู่พอดี เข้ามาถาม ในเรื่องนี้ แนวทางปฏิบัติทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย แต่หลวงปู่ท่าน ไม่ได้อธิบายไปตาม ปริยัตินั่นแหละ เพราะคำถามบางอย่างท่านก็เคยสอนว่า เราก็ถามกลับไป คำถามบางอย่างเราก็ตอบ มันก็ตอบอย่างสั้นตอบอย่างอธิบาย เดี๋ยวบางทีก็นิ่งไม่ตอบ นิ่งก็คือการไปตอบเหมือนกัน แล้วตอบแบบถามกลับไป ให้ถามกลับ ว่า ทำไมเราต้องรับประทานอาหารทำไมต้องกินข้าวด้วย กินเพื่ออะไร กินเพื่ออะไรกินไปทำไม กินเพื่ออะไรกินยังไงกินแล้วได้ผลเป็นยังไงบ้าง ให้เขาเข้าใจ นักบวชชาวเกาหลีก็ใส่ชุดสีเทาๆมา เขาเข้าใจ หลวงปู่อย่างนี้แหละเป็นพระสงฆ์นะเป็นพระนะให้โยมเขากราบ โยมของเราก็เคยเห็นแต่ใส่ สีกักหรือสีเหลืองอย่างบ้านเราก็เป็นพระนะ ใส่ชุดสีเทาๆมา แต่เขาก็ไม่คนไม่เขาก็ปลงผมมาแหละ ก็ไม่รู้จักว่าเป็นพระ มันเอาไปบางประเทศนะเขาก็ไม่รู้จัก ใส่นี่คืออะไร ชุดอะไร ไม่รู้จัก มันการเรียน เมื่อเป็นสมาธิที่เราจะมาท่องบน เรียนรู้ เรื่องธรรมะเนี่ย ก็เรื่องกายเรื่องใจ รูปนาม รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะรูปนาม ที่มันเป็นทุกข์เพราะว่าใจไปยึดรูปนามเป็นตัวตนไหม นั่นรูปนี่คืออะไรนามคืออะไร เราก็เรียนมาตั้งแต่ นักธรรมชั้นตรี หรืออ่านในตำรับตำราก็รู้แล้วล่ะ กายธาตุสี่ของดินของน้ำของไฟของลม อยู่ในสติปัฏฐานสี่ข้อบริกายคตาก็เรียกว่าบริกาย สติปัฏฐานทั้งสี่คือฐานทั้งสี่มีกายเวทนาจิตธรรมสี่ฐาน ลมหายใจนี่ก็เรื่องของกาย ธาตุลม หรือว่า กองดินกองน้ำกองไฟกองลมรวมไปชุมมาเป็นร่างกายแยกออกเป็นสี่ธาตุ สี่กอง เหมือนเขาชำแหละเนื้อวัว นะออกไปนี่ กองดินกองน้ำกองไฟกองลมถ้าเราพิจารณา ในธาตุสี่เนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ เห็นชัด นี่เข้าใจอยู่แบบ การพิจารณาอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของอุบายวิธีให้จิตสงบ ให้จิตมันนิ่ง การอบรมให้จิตนิ่งเนี่ยเป็น สมถกรรมฐานสงบทั้งนั้น เราจะบริกรรมภาวนา พุทโธธัมโมสังโฆพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสังฆังก็ได้ นะ พุทโธ เมสรณังวรัง ธัมโมเมสรณังวรังสังโฆเมสรณังวรังหรือบทอื่นก็ตาม อาการ32ก็ได้ เกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสาอุปัชฌาย์สอนเรานี่อุบายวิธีให้ จิตสงบพิจารณาแล้วสงบ ว่าสงบแล้ว คำบริกรรมทั้งหลายหายไป จิตเรานิ่ง นะนี่สมถะทั้งนั้นนะ ใครจะต่างกันยังไงสมถะกรรมฐานวิปัสสนาเนี่ย เราก็ว่าถ้าปัญญาเนี่ยสำคัญใช่ไหม จะพ้นทุกข์ได้ต้องมีปัญญา สมถะอย่างเดียวอาจจะไปเป็น ประเภทสมาธิของฤาษีอันนั้นก็อีกอย่างหนึ่ง อันนั้นเป็นสมถะ เป็นไปเพื่อความสงบอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นสมาธิคืออยู่ใน เรื่องของสติปัฏฐานสี่เนี่ย อุบายวิธีสงบอย่างนี้เป็นสมาธิ แต่สมาธินี่ก็มีปัญญาอยู่แล้ว มีสมาธิถี่มีสมาสังกัปโป อยู่รวมอยู่แล้วมรรคมีองค์แปด ไม่ได้แยกเป็นอย่างๆกันไม่ใช่ประพฤติปฏิบัติ ทีละอย่างกันพิจารณา อย่างใดอย่างหนึ่งรวมกันมาขอให้จิตสงบเถอะมีสติเถอะ ระลึกรู้อยู่ในกายเนี่ย ให้สงบนิ่งออกมา สมวิปัสสนา มันจะขึ้นแก่จิตสงบเนี่ย สงบ พิจารณา ดูในกาย อยากพิจคนผมในฟันหนังหมดอะ เห็นกายเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเป็นกองดินน้ำไฟลมแตกสลายไป เหมือนคนตายแล้วนะลมหายใจมันหมดไปก่อนได้ไหมธาตุลม ร่างกายนี่ไม่เที่ยง ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟระเหยไปธาตุน้ำระเหยไป ร่างกายแตกสลายเป็นดินลงไปดินแย่เข้าไป ละเอียดไปแล้วไม่มีเลย เป็นความว่าง จิตเราจะเห็นเป็นความว่าง ก็รู้ว่าไม่ใช่ตัวเรา เกิดปิติเกิดความสงบใจด้วยปัญญา เป็นโพชฌงค์ เมื่อเราจะทำอย่างเงี้ย พิจารณาแล้วสงบสงบแล้วพิจารณาแยกธาตุแยกขันธ์อย่างเงี้ย โดยเริ่มต้นก็เป็นเรื่องของกายเนี่ยเป็นหลัก ถ้ามีเวทนาเกิดขึ้นก็ดูเวทนา มีอารมณ์ปรุงแต่งขึ้นในจิตก็ดูจิต แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในจิตแล้วเป็นธรรม คือรวมแล้วจิตก็ไม่ยึดถืออะไรทั้งนั้นแหละ ใน กายเวทนาจิตธรรมเนี่ยคือรูปนามนั่นเอง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็อยู่ในข้อบทของธรรมะ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเห็นความเกิดดับ นี่ถ้าเบื้องต้นนักปฏิบัติเราใช้อะไร เรายังไม่สงบพอถึงจะใช้ปัญญาเห็น กายนี่มันแตกสลายลงไปหรอก มันก็ใช้ปัญญาเกิดจาก การได้ยินได้ฟังแล้วกัน ได้ยินได้ฟัง เป็นสัญญาอารมณ์ เช่นเรานั่งสมาธิเราน้อมบูชาพระรัตนตรัย นะ นะโมตัสสะ เรา มั่นคงในพระรัตนตรัย เจริญเมตตาภาวนา ให้ใจหนักแน่นใน การเข้าถึง พระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ พิจารณาเข้ามาในกาย ใช้สัญญานะ เริ่มต้นเมื่อก่อนผมยังไม่ได้สมบูรณ์ใช้สัญญา นั่งไปพิจารณาร่างกายนี้นะหมดลมหายใจมันก็แตกนะ แตกสลายธาตุ ลมมันหมดไปธาตุไฟหมดไป ร่างกายนี่มันเย็นลงมันขึ้นมันบวมมันอืด ขึ้น แตกสลายออกมาเต็มไปด้วยหมู่หนอน ถ้าตรงนี้เรามองไปในแง่ความไม่งดงามก็จะกลายเป็น อสุภกรรมฐาน10 ประการ แต่ถ้าเราแง่เป็นธาตุก็จะมองในเรื่องของธาตุก็เห็นว่าธาตุดินมันก็ค่อยสลายลงไป กลายเป็นดินไปน้ำหายไป นี่ก็ธาตุสี่ อยู่ที่เราจะพิจารณาไปแบบไหน ถ้าพิจารณาเป็นธาตุสี่ก็ตาม ความไม่งามก็ตามเนี่ย เพื่อให้จิตสงบเป็นสมาธิ ทั้งนั้นให้ไปอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ทำให้ชำนาญ อันนี้ทำให้ชำนาญ บางคนพิจารณาเป็นธาตุเป็นอสุภะมันใจสี่สี่อย่างเกินไปก็เอาเป็นธาตุสี่ นะให้ชำนาญ ใช้ความคิด มาจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ จบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ทำให้พยายามจิตอยู่ในการพิจารณาโดยสัญญาอย่างนี้ คิดให้สงบอย่างนี้ อาจจะสงบขึ้นไปบ้างเล็กน้อยใจรู้สึกมันเบาๆสบายๆ นะ ก็ทำบ่อยๆทำมากๆทำทุกวัน มีโอกาสก็ทำเช้าทำเย็น ถ้ามีเวลาก็พิจารณาอย่างนี้มากๆ นี่เราพิจารณาใช้ความคิดให้สงบ จนต่อมาเมื่อเรา ใจมีกำลังขึ้นมาแล้ว เราจะมามองเห็นนั่นแหละ อันนี้ไม่ได้คิดละ เกิดความรู้ขึ้นมา เกิดความรู้ขึ้น ในทุกสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยเราเรียนเรารู้ขึ้นมา พิจารณาแล้ว ปัญญาเกิด ในการภาวนาด้วยจิตที่นิ่ง ขณะฟังธรรมก็ได้ จะรู้ขึ้นมา รู้ชัดขึ้นมาก็กลายเป็นความเห็น เห็น รูปนามทั้งหลาย มันไม่มีทุกอย่างเป็นสมมติหมด ทุกอย่างเป็นสมมติขึ้นมาใจมันว่าง เหมือนว่าใจเรามันจะเข้าไป รู้ความจริง อีกมิติหนึ่ง เห็นความว่างมองไป มันเป็นญาณเกิดขึ้นนะวิปัสสนาญาณก้าวมันเกิดขึ้น เห็นสังขารมันเกิดดับ เห็นสังขารดับไปดับไปเห็นคนวิ่งสู่ความตายร่างกายเป็นร่างของโลก เป็นก้อนทุกข์ น่าเบื่อหน่ายให้ความยินดี เห็นวัตถุทั้งหลายมันกำลังแตกสลายเลย มันมีคงทนอะไรนะ จิตก็ไม่ต้องการนั่นแหละช่วงนี้จิตมันเนี่ยมีปิติมีความสุขมัน อิ่มอกอิ่มใจ ที่เกิดปิติ นอนไม่หลับแล้ว3 วัน 3 คืนไม่หลับเลย ที่มันตื่น เขาเรียกว่า มันตื่น ตื่นอยู่ในความหลับ รู้สึกไม่ได้นอนมันตื่นตัวอยู่อย่างนั้นแหละ นี่ง่วงเหงาหานอนก็ไม่มี มันอิ่มด้วยปิติปิติธรรม ปิติธรรมที่สำคัญเกิดขึ้นอิ่มใจ สุขใจอยู่อย่างนั้นนะ นี่เป็นผลจากอะไร จากศีล ศีลห้าศีลแปด เบื้องต้น สติ ระลึกรู้อยู่จิตสงบปัญญาเกิด ด้วยความเพียรความมุ่งมั่นนั่น นี่ศรัทธาก็มีอยู่แล้วก็กลายเป็นปัญญาไป การที่ว่าเรากล่าวคำ นับถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุด ไม่มีสรณะอื่น เรากล่าวว่าความ ให้ใจมันตั้งมั่น ไม่ให้หวั่นไหว ไม่ให้หวั่นไหว ด้วยการกล่าวบ่อยๆ คือมันให้ใจมันตั้งมั่นอยู่แต่ว่า เป็นศรัทธา ศรัทธามันนำหน้าก่อน แต่เมื่อเราเห็นอย่างนี้ เห็นสภาวะธรรมปรากฏขึ้นมาแล้วปัญญามันเกิด ที่ศรัทธาที่มีอยู่แล้วมันก็ตั้งมั่นด้วยเพราะว่าเห็นความจริง เห็นความจริงเห็นพระธรรมคำสอนของพระเจ้าที่บอกว่า รูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันเป็นจริงอย่างนี้ นี่เห็น เห็นแจ้งเห็นจริงเห็นชัด นะ แล้วก็ศรัทธามันจะมั่นคงเองนะ ศรัทธาประกอบด้วยปัญญา จากการที่เรากล่าวนั่นนะ ที่เรากระทำทางกายวาจาเท่านี้ความนอบน้อมเกิดขึ้นที่ใจ ความเคารพนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์อยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจ ขึ้นมา นี่คือปัญญาเกิดขึ้น จากจิตที่สงบรวมเข้ามา ซึ่งในขณะนั้นไม่มีความคิดนะ การฟังอยู่น้อมเราน้อมใจไปนะในการฟังธรรมะ ช่วงรับรู้ขึ้นมา นี่แหละปัญญาเกิดขึ้นจากการ จิตสงบ เพราะมันจะเกื้อกันว่า สมาธิที่อบรมดีแล้วเกิดปัญญาปัญญาอบรมดีแล้วก็เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง แต่ในเบื้องแรกก็ต้องใช้ปัญญาเกิดจากความคิดก่อนนะ เอาคิดพยายามคิดพิจารณามากๆจนสงบ นะใช้คิดไป แต่ว่าถ้ามันฟุ้งซ่านเกินไป กลับมาให้มันอยู่นิ่งๆบ้างนะดูลมหายใจ นิ่งๆบ้าง สลับกัน ให้พยายามทำแต่แบบนี้ เนี่ยผลแห่งการเราทำจะปรากฏขึ้นเอง เมื่อใจเราน้อมเข้าไปหา พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เราต้องน้อมไป นะ น้อมจิตของเราไปนั่นหลวงพ่อชาเรียกว่า เราต้องน้อมจิตเข้าไปหาพระพุทธเจ้า ฟังธรรมน้อมหาพระธรรมน้อมพระสงฆ์ ไม่ใช่ให้พระพุทธเจ้า มาหาเราเราต้องไปหาท่านต้องน้อมใจไปเปิดใจ พระพุทธเจ้าว่าคีเห็นไหม ถ้าปัญญาโกฏัญญะท่านเปิดใจรับฟังท่านได้เห็นธรรม อีกสี่รูปท่านยังไม่ได้เปิดใจ ยังไม่ได้น้อมใจ มันน้อมใจไปแล้วท่านก็ได้เห็นธรรมเหมือนกัน ฉะนั้นก็น้อมใจพิจารณายอมรับความจริงอะ ว่าเป็นอนิจจังอนิจจังจริงๆนะ รูปนี้นามนี้ นี่การเห็นธรรมเกิดขึ้นมา นี่ก็ย้อนกลับไปว่าเริ่มต้น ก็ตั้งแต่เรามีศรัทธานะ เราเห็นทุกข์ เห็นทุกข์หาทางออกจากทุกข์ เมื่อก่อนก็เรานับถือแม่นับถือ เจอพระเราก็ไหว้เราก็กราบ เข้าวัดตามงาน ประเพณี เคารพ แต่ว่ายังไม่ได้ที่จะปฏิบัติตาม แต่เมื่อเราลงมือ ปฏิบัติ บูชาท่านเนาะ จริงจังศึกษาจริงจัง เนี่ย พบครูบาอาจารย์ท่านก็สอน ให้เรามีทาน มีศีล มีการภาวนา มีสติอยู่ในกรรมบริกรรมภาวนาในการพิจารณา การ หล่อหลอมใจของเรามัน ให้มันดีมันงามขึ้นมามันอยู่ในกรอบของศีลสมาธิปัญญาอยู่ในทางเดินของมรรคกันเนี่ย นะ มีตำรับตำรามีความศรัทธา เราก็ทำตาม พอทำแล้วครูบาวิธีเราก็เริ่มสงบกายมันจะเบาจิตมันจะเบาแล้วสมาธิเนี่ย มันเบากายเบาใจมันนั่งลอยมันอากาศเนี่ยได้ผลละ นะ ออกจากสมาธิแล้วมันก็ยังวุ่นวายอยู่ก็ใช้ สติปัญญาดูจิตดูอารมณ์ พิจารณามันยินดีมันร้ายก็พิจารณาไว้ให้มันอยู่กลางๆ มันได้บ้างไม่ได้บ้างไม่ได้ได้ทุกครั้งนะ เราก็พยายามทำไปจนรู้จนเห็นอย่างนี้แหละ เราจะหายสงสัยได้ ในเบื้องต้นต้องเป็นอย่างนี้ แม้ว่าเราเป็นพระ ก็อบรมจิตของเราให้มากนะเอาไปก็พอสมควร